เห็ดแม่จ้ะ งามโพดงามโพ คนเบิ่งเห็ดจ้า หุ่น เป็นสายยาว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 รอบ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  ค่ะ นี่ทุกคน เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดอก <laughs> ดอกใหญ่ บ่เคยเจอจ้ะ เพิ่งเคยเจอดอกใหญ่ขนาดนี้ เก็บเร็วๆรัวๆ ต่อกันไปเลย จ้า ที่โทเบิง พี่น้องเบิงกลุ่มนี่จ้ะ นู่น ยาวล่อไปนู่นเลยนะจ๊ะ มา ลุยเลยจ้ะลุยเลย อุ้ย โพดโพ อันนี้บ่เอาเด้อจ้ะเช้า จ้ะ นี่ จ้า วันนี้หนาวหนาวทุกคน หนาวนิ้วล็อกเลยทุกคน <laughs> นิ้วแข็งค่ะ นี่ขนาดใส่ถุงมือนะ โอ้ยเห็ดแม่จ้ะ งามโพดงามโพ จ้า ป้าด เดี๋ยว Vänta, vänta, älskling. นี่จ้ะ Lite mycket.
Oh, very much.
ช่วยกันเก็บนะคะ กลุ่มใหญ่มากกลุ่มนี้ อุ้ย อันนี้ นี่ ดูของพี่หรั่งสวยจริงๆเลยอืม เดี๋ยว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  หมุนกล้องจ้ะทุกคน นี่ คุณเบิ่งเห็ดจ้า คุณ เป็นสายยาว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 รอบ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  มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ้าเบิ่ง ค่ะ นี่ทุกคน เบิ่งจ้าพี่น้อง ดอก <laughs> ดอกใหญ่ บ่เคยเจอจ้ะ เพิ่งเคยเจอดอกใหญ่ขนาดนี้ ปานเห็ดมันปูจ้าเบิ่ง เห็ดมันปูเหลืองอะเนาะแต่อันนี้ก็เป็นเห็ดมันปูดำนะคะดูความใหญ่ อุ้ย พี่น้องจ๋าขอโชว์หน่อยนะ ไป เก็บรัวๆเลยทีเนี้ย ใหญ่โพดใหญ่โพดจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้ที่จะแชร์วิธีการหาป่านะคะทุกคนว่าหาป่าเห็ดดำเนี่ยเราจะหายังไงเราดูแบบไหน เอ่อ วิธีการหาป่าของทิพย์นะคะ ทิพย์ก็ เดินตามรอยสัตว์ค่ะทุกคนรอยรอยกวางค่ะ กวางเดินไปไหนเราเดินตามรอยรอยสัตว์เลยค่ะ อันนี้คือทิพย์เดินตาม รอยน้องกวางมานะเนี่ยเนี่ยเห็นรอยกวางไหมคะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเป็นรอยกวางมา กวางเขาไปไหนเราไปตรงนั้นเลยค่ะเดินตามรอยสัตว์นะคะ วิธีที่หนึ่งเนาะวิธีที่สองให้ชัวร์ อยากรู้ว่าเป็นรอยสัตว์หรือรอยคนเดิน ก็คือดู ขี้ <laughs> อุจจาระสัตว์ <laughs> เดี๋ยวพูดคำว่าขี้เดี๋ยวไม่สุภาพอีกนะคะ มีคอมเมนต์ว่าไม่พูดไม่สุภาพ <laughs> เอ่อ อุจจาระสัตว์นะคะ ดู ดูเอ่อ อุจจาระสัตว์น้องกวางเนาะอุจจาระน้องกวางเนาะ <laughs> นั่นชัวร์แน่นอนป่าไหนมีรอยสัตว์แล้วก็ อุจจาระน้องกวางนะ ทุกคน มีทิปให้เลยล้านเปอร์เซ็นต์มีเห็ดดำแน่นอนค่ะ ถ้าป่าไหน ไม่มีรอยกวางไม่มี อุจจาระน้องกวางก็ ไม่ต้องไปเดินให้เสียเวลาเลยนะคะทุกคนเนาะ ไม่ต้องไปเดินให้เสียเวลาเลยค่ะเพราะว่า เพราะว่าไม่มีเห็ดหรอกค่ะ เดินทั้งป่าก็ไม่มีเห็ดค่ะ จริงๆ ทิพเดินมาแล้ว ทิพ ชำนาญ <laughs> หาป่านะคะ ชำนาญในการหาป่าเรา เราตะลอนทัวร์หาป่าเนี่ย ไม่รู้กี่ป่าทุกคนเอ้ย กว่าจะได้เจอดงเห็ดจริงๆเนี่ย เราไปทั่วทุก หัวระแหง <laughs> ทุก ทุกที่ของ ป่าสวีเดนเนี่ยมีเยอะนะ มันไม่ได้มีน้อยๆนะทุกคน มีเป็นพันๆหมื่นๆป่าเลยเนาะ ในพื้นที่ของเขาน่ะ แล้วทีเนี้ย เอ่อ ทิปก็ตะลอนทัวร์ ทิปก็จะรู้ ทิปก็จะมีประสบการณ์ในการหาป่าไงทุกคน นี่คือ ประสบการณ์เนาะ แชร์จากประสบการณ์จริงๆที่เราหาป่ากันนะคะ เนี่ย โอ้สวยสวยสวย เห็ด เห็นไหมคะ เจอเป็นดง ถ้าเราเจอหนึ่งดงอย่างเงี้ย ได้เต็มตะกร้าแล้วค่ะทุกคน จุดเดียวเต็มตะกร้า มันคุ้มไหม มันก็คุ้มกว่าเนาะ ทิปเอา เอาไปใส่ ใส่ไอ้นั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะ ได้เต็มกระบะนั่นนะ สองกระบะแล้วค่ะทุกคน โอ้ย โพดโพจ้า ไหนมัน มันอย่างนี้ก็ปล่อยข้ามค่ะ ข้ามข้าม ดูเฉาๆเนาะ ดูเหมือนจะเน่าค่ะ ดูเหมือนจะเน่าก็ไม่เอา อันไหนดอกสีเหลืองขาเหลืองๆก็ เอานะคะ เนี่ยขาเหลืองค่ะ เห็นไหม ขาเหลืองไม่เน่าค่ะ โอ้ยเห็ด โพดโพจ้า เดี๋ยว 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 อุ้ย เดี๋ยว ทุกคนได้ยินเสียงที่พูดหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า อยู่ติดถนนนะคะ เสียงรถเนาะ เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ อย่างเงี้ยได้ค่ะ จุดเดียวเต็มตะกร้าจ้ะ กลุ่มเดียวเนี่ย ล้น ถ้าแบบนี้นะ เดี๋ยวที่จะ ถ่ายตะกร้าให้ดูอีกทีนึงค่ะ เนี่ยเห็นไหมรอยน้องกวางมาเหยียบค่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม นี่ โอ้ยนี่เป็นสายยาว ยาวไปนู่นค่ะ อุ้ยทุกคนเห็นไหมหญ้าบังหญ้าบัง แต่แปลกนะทุกคนเห็ดไอเนี่ย เขาจะขึ้นเฉพาะจุดที่มีกวางนะกวางอยู่อาศัยอะค่ะ เนี่ยแปลกมากเลยเนาะ ถ้ากวางไม่อยู่ไม่มีกวางป่าไหนไม่มีกวางป่านั้นไม่มีเห็ดนะคะ บอกไว้เลยว่าไม่ต้องไปเดินให้ให้เหนื่อยค่ะ ป่าไหนไม่มีกวางป่านั้นไม่มีเห็ดค่ะ ป่าไหนมีกวางป่านั้นมีเห็ดนะคะเห็ดดำเนี่ย เข้ามาคู่กับกวางค่ะ ไม่รู้เพราะอะไรนะ ทิปสังเกตแบบนี้นะ นี่ค่ะคนเดียว โอ้ เก็บเงิน เพราะว่าที่สังเกตด้วยที่ทิปไปเดนมาร์กอ่ะ เขาไม่มีกวางเนาะ หรืออาจจะมีกวางน้อย หรือยังไง ไม่รู้สิ หรือว่าทิปไม่รู้จักป่า ที่ไปแป๊บเดียวเนาะเราไปท่องเที่ยวเฉยๆเนาะ เราก็เลยไม่รู้จักป่าเขา ป่าที่มีเห็ด <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ตะลอนทัวร์เหมือนตอนอยู่สวีเดนค่ะ นี่โอ้ย ปาติโท มาต่อตรงนี้ค่ะทุกคน โอ้ย เก็บจนวินแล้วจ้ะ <laughs> เก็บ เก็บจนวินหัวแหละจ้ะพี่น้องจ้ะปาติโทเห็ด มามามาต่อตรงนี้จ้ะ อันไหนขาเหลืองๆคือใช้ได้ค่ะ อย่างเงี้ยไม่เอา ขาไม่เหลืองคือ เขาไปแล้วนะคะ มันจะใช้ไม่ได้แล้ว นี่จ้ะทุกคนโอ้ย มา ดอก ตรงนี้จ้ะ Jättemycket essing. Jättemycket. โอ้ ดู เนี่ย เป็นรอยกวางเข้ามากินก็มีค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ รอยกวาง มากัดกินค่ะ นี่ค่ะทุกคน เต็มค่ะ เต็มกลุ่มเมื่อกี้นะคะทำความสะอาดเสร็จแล้ว พี่หลังเป็นคนทำความสะอาดเนาะ <laughs> ทิปเป็นคนเก็บแล้วพี่หลังก็เป็นคนทำความสะอาด
Fyra meter.
นี่ แวะเออ นี่ของพี่หลัง <laughs>
ฝรั่งแฮมหมด
เดี๋ยว
Mera.
เอาเห็ดไปเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวพาไปต่ออีกค่ะทุกคน ไป นี่ค่ะ จ้า เก็บเร็วๆรัวๆ ต่อกันไปเลย จ้า นี่ ป๊าดที่เธอ เบิ่งดอกเห็ด โอ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งดอกเห็ด งามโพดงามโพ เบิ่งขา ขายาวยาว นี่ มา มาต่อกันตรงนี้จ้าเบิ่ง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  อุ้ย นี่ ต้นไม้ต้นนี้จ้ะ แผนกทำความสะอาดทำทันไหม <laughs> นู่น นู่นจ้ะนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนกล้องเลยนะจ๊ะ โอ้ยเป็นแถวยาว ยาวไปนี่จ้ะ มา นี่ มานี่จ้ะ ป๊าดเห็ด เห็ด โอ้ย เดี๋ยว ทุกคน มาเก็บ อันนี้แม่จ้ะ จ้า มาเบิ่งตรงนี้จ้ะพี่น้อง ทุกคนดูดอกใหญ่สวย ขาจ้ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่สวยงาม จ้าทุกคน นี่ ปื๊ด ดอกนี่ จ้าเบิ้งโอ้ย ยังไงเลยจ้ะ นี่ มันปูนี่สวยจริงๆเลยค่ะทุกคน ดู จ้า อีกลูกค่ะ นี่ค่ะที่ได้วันนี้นะคะทุกคนทิปยังเหลือกล่องเปล่าอีกสองกล่องสำหรับ ไว้เก็บพรุ่งนี้นะคะ ค่ะเอสซิง
Ja.
<laughs> ค่ะก่อนจบคลิปทิปก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ ทุกคนเข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ บายบายดารี
ขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.